บางเรื่อง บางราว บางสิ่ง ที่เกิดขึ้น กับชีวิต ของเรา บางครั้ง เราไม่เคย ที่จะตำหนิ หรือกล่าวโทษ ตัวเองเลย ส่วนมากแล้ว เราจะไปตำหนิ กล่าวโทษ คนอื่น เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเรานั้น จงเข้าใจ และเชื่อว่า กฎแห่งกรรมนั้น ยุติธรรมเสมอ ใครทำดี ต้องได้ดี ใครทำชั่ว ต้องได้ชั่ว ไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะหนีกฎแห่งกรรม ตรงนี้ไปได้ สักคนเดียว มันอยู่ที่ว่า วันเวลานั้น มันจะออกดอกออกผล หรือส่ง บุญกุศล ส่งกรรมดี กรรมชั่ว เวลาไหน เท่านั้นเอง ขอให้เรานั้น อุปมาอุปไมย เปรียบเหมือนเราดูละคร ดูหนัง เราต้องดูให้จบเรื่อง อย่าไปดูครึ่งครึ่งกลางกลาง แล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่า บทสรุป ตอนจบนั้น เป็นอย่างไร ขอให้พวกเราจงมีศรัทธา และมีความตั้งใจมั่น ที่จะประพฤติประกอบ สร้างคุณงามความดี ทั้งหลายทั้งปวง ให้เกิดขึ้น มีอยู่ในใจของเรา ตลอดเวลา อันนี้แหละที่เรียกว่า กรรมดี เพราะฉะนั้น ขอให้เรา จงละเว้น จากความชั่ว ทั้งหลายให้ได้ แม้วันนี้ เราไม่สามารถ ที่จะสละ ความชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมด ก็ขอให้พวกเรานั้น ค่อยๆสละ ออกจากความชั่ว มาทีละนิดทีละหน่อย สักวันหนึ่ง ถ้าเรามีกำลังใจที่เข้มแข็ง เราก็อาจที่จะสามารถ ทำให้ความชั่ว ทั้งหลายที่อยู่ ในใจของเรานั้น ออกหมดไปได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงเชื่อว่า กฎหมายบ้านเมืองนั้น เปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัย เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะกฎหมายของบ้านเมืองนั้น เป็นกฎหมายที่ไม่เที่ยงตรงและซื่อสัตย์ แต่กฎแห่งกรรมนั้น เป็นสิ่งที่ซื่อสัตย์ที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราทุกคน จงพยายาม ยอมรับความเป็นจริง ในกฎแห่งกรรม ว่าเราทำดี เราต้องได้ดี เราทำชั่ว เราต้องได้ชั่วอย่างแน่นอน